สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว การล้างลูกปืนนะครับ แบบใช้ ขวดล้างลูกปืนของโบนนะครับ แบบนี้ เป็นขวดล้างลูกปืนแบบโบนนะครับ แล้วก็ จะมีตัว Speed Cream นะครับ ของโบนเหมือนกันจะขวดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้ก็เป็นน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ E85 นะครับ แก๊สโซฮอล์ E85 เนี่ย ผมไป ซื้ออยู่ปั๊มนะครับ ก็ใส่แกลลอนมาแบบนี้ นะ ใส่แกลลอนน้ำมันนั่นแหละครับ น้ำมัน E85 เราใช้น้ำมัน E85 ในการล้างนะครับอย่างนี้ เห็นเป็นสีดำๆอย่างนี้คือ ไอ้แกลลอน ที่ใส่น้ำมันผมมันเคย เป็นที่เก็บน้ำมันเครื่องนะครับ ผมพยายามล้างหลายรอบแล้วมันก็ ออกไม่หมดครับไอตัวน้ำมันมันก็ เขาผสมเข้าไปกลายเป็นสีนี้ หรือไม่แน่ใจยังไงนะครับ มันเป็นเห็นมันเป็นสีนี้แหละ อันนี้เราก็เติมน้ำมัน ให้ได้ประมาณเนี่ย ตัวหนังสือนะฮะ bearing cleaner เนี่ยให้น้ำมันมันอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วเราก็นำฝา มันจะมีฝาแบบนี้ ฝานะครับ ทีนี้เราก็แกะออกมา แกะออกมา นี่แล้วก็เอาพวก บูทเนี่ยออกมาอย่างนี้ เราก็เอาลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่จะล้างในวันนี้เป็นลูกปืน โบนนะครับ เป็นรุ่นเรสนะครับ นี่เราก็หันด้านที่มัน คือลูกปืนผมจะมีรุ่นที่มี ตรงจะมีตัวที่มีฝาอย่างเงี้ย สมมติว่าฝาจะหลุดออกหมดนะครับ ก็จะเหลือ เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าใช้มา6 ปีแล้ว ก็ เอาด้านนี้ครับ ด้านที่เป็นลูกปืนหันขึ้นอย่างนี้ ปั๊บนะฮะ หันขึ้นแล้วก็ใส่บูทเข้าไปตัวหนึ่ง อย่างนี้ใส่บูทเข้าไปตัวหนึ่งแบบนี้ แล้วก็นี่เอาด้านนี้หันขึ้นปั๊บ ใส่บูทเข้าไป ก็ หันด้านนี้นะครับ เข้าไป อันนี้มันไม่มี <laughs> มันไม่ได้แกะฝาครับ ผมขี้เกียจแกะ แต่มัน นี่มันก็มีด้านนี้ที่หลุดออกก็หันด้านนี้เข้าไป ปึ๊บ หันด้านนี้เข้าไป บางคนจะแกะฝาออกเลยก็ได้นะครับแต่ผมขี้เกียจ เอาตรงๆเลยขี้เกียจ ใส่เข้าไป นี้เรื่อยๆ ด้านนี้ลูกปืนใส่เข้าไป นี่ นี่ ใส่เข้าไป จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ จนถึงตัวสุดท้าย โอเค แล้วก็ทำการล็อก นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หมุนได้ ทีนี้เราก็นำมาใส่ในนี้ ใส่เข้าไป นี่แล้วก็เขย่า ก็เขย่า ตามเห็นสมควรนะครับ ผมก็เขย่าอย่างเงี้ย มาดูกัน ซิ โอ้โหดำปึ๊ดเลย ดำปึ๊ด เห็นนะ ดำปึ๊ดเลย อีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้โห ลองหมุนดูดิ อันนี้ติดนิดนึง ผมลองหมุนดูนะครับ โอ้โหแบบ เยี่ยมเลยมันลื่นขึ้นจริงครับ ลื่นขึ้นจริง ทีนี้มาดูน้ำ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้2รอบนะ แต่ผมจะเอาน้ำนี้ไปเทแล้วก็ทำ2รอบนะ นี่ก็เป็น เศษที่ผมไปเทมาตะกี้นะครับ เศษซาก น้ำมันเครื่องนี้โอ้โหมันขี้ดินเป็นอะไรเข้าไปในนี้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวล้างรอบที่2ต่อ อันนี้เราก็ เขย่าไปรอบที่2แล้วนะครับนี่คือสภาพน้ำมันในรอบที่2ถามว่าดำไหมก็ดำนะครับแต่ว่าดำน้อยกว่ารอบแรก ดูจากตัวลูกปืนนะครับนี่ครับ นี่ตอนแรกมันดำปึ๊ดเลยครับ นี่มันจะ เห็นแบบ ใสๆเลย ตอนนี้มันจะเป็นตัว ครอบลูกปืนที่เป็นพลาสติกนะ ชุดลูกปืนที่เป็นพลาสติก ผมเลยใช้น้ำมัน E85 นะครับ เพราะแก๊สโซฮอล์มัน ก๊าซ แอลกอฮอล์แก๊สโซฮอล์อะไรเนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยมัน มีจำนวน 85% นะครับ น้ำมันมันจะน้อยกว่า ก็เลยเลือกตรงนี้เพราะว่ากลัวมันจะ นี่แหละก็เป็นห่วงเรื่องพลาสติกนะครับ แต่เอามือจับรวมๆเนี่ยอันนี้น้ำมัน E85 มันก็รู้สึก ไม่ได้กัดอะไรมากนะ นี่ลื่นเลย เราก็ล้างคราบขี้ดินอะไรออกนะ มาดูฝั่งด้านที่มันเป็น ห่วงนะเอาเงากิ๊กเลยเนี่ย นี่น้ำมัน E85 นะครับ นี่ใสกิ๊กเลย สุดยอดครับน้ำมัน E85 ที่ผมซื้อมาณขณะนี้ ลิตรละ 23.85 สตางค์นะครับณวันที่ถ่ายนะครับส่วนขวดโบนนี้ ราคา หน้าร้านน่าจะประมาณ400นี่แหละ ในราคาพิเศษจากร้าน AM Sketch นะครับ ราคา 300 บาท นะเป็นขวดที่เอาไว้ล้างลูกปืนโดยตรงเลย ตอนแรกผมก็มองข้ามนะ ผมก็ เอาขวดคนละลิตรขวดน้ำอะไรก็ได้ แต่ทีนี้มันมีอย่างเงี้ยมันให้เราใส่อย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะ ลดความเสียหายของลูกปืนแล้วก็ น้ำยาเข้าไปน้ำมันอะไรเนี้ยมันเข้าไปล้างได้ง่ายกว่านะครับ เราก็จะแกะออกมาดูนะครับ แกะออกมาดู นี่แกะออกมาดู นี่นะครับดูสภาพ นี่โอ้โห เงาเลยครับ เงากิ้งเลย นี่เงากิ้งเลยเนี่ยดู ชอบใจมาก เดี๋ยวเราจะ มาประกอบนะครับประกอบ เข้าล้อแล้วก็ลองไปถ่ายเล่นดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาตัว นี่ วางไปตามผ้านะให้น้ำมันมันระเหยมันซับนะครับ ซับออก นี่ ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็ใส่เก็บคืนไว้ ก็ประมาณนี้ นี่เราก็ซับไม่แห้งนะครับซับเช็ดแห้งแต่จริงผมไม่ซับเลย มันก็ระเหยเนาะน้ำมันเบนซินมันระเหยออก นี่ก็ ปล่อยให้มันระเหยไปเอง แต่จริงๆต้องซับนะครับ ซับออก ดูครับอันนี้หมุนดู นี่ ลื่นปึ๊ดๆเลย อันนี้ก็เป็นน้ำยา Speed Cream นะครับจากโบนเหมือนกันเป็นยี่ห้อโบนนะครับ ตัวนี้นี่ ก็ซื้อมาในราคา290 บาทร้าน Slice Skateboard นะครับนี่คุณสมบัติ Super Fast นะครับก็คือทำให้ลื่นขึ้นเร็วขึ้น Long Lasting ก็อายุการใช้งานยาวนานReduce Wear Rust Resistance นะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าปกป้องหรือเปล่า สำหรับท่านที่ แปลได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปนะ Reduce Wear กับ Rust Resistance นะ มันแปลว่าอะไรแต่ที่แน่ มันทำให้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ย Racing Formula นะ สูตรสำหรับแข่งนี่290 บาทนะครับ ซื้อมานะวันที่ถ่าย วันนี้วันอะไรวะ14 ธันวาคมนะครับ นี่ขวดก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ขวดสีขาวนะครับ apply การใช้งานนะครับก็ใช้แค่หยด2หยดนะ ไม่เกินนี้ เดี๋ยวเรามาหยดในแต่ละตัวกัน เนี่ยผมจะเขย่า ปั๊บ หยดเข้าไป2หยดอ่ะ2หยด เนี่ย แค่นี้เลย นะ2หยด แค่นี้พอ ตอนแรกผมไม่รู้ผมก็หยดไปซะเยอะเลย นี่เงาสะท้อนแสงเลยก็ทำให้ครบ ทั้งหมดนี่นะครับ พอเราใส่แล้วแล้วก็เอาลูกปืนมาใส่ที่ล้อนะครับ ลูกปืนมาใส่ที่ล้อ ใส่เข้าไปให้ครบทุกล้อ นี่ก็ใส่ล้อเข้าไปแล้วนะครับดูนะครับ ลื่นมากๆ โอ้ย ลื่นกันทีเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูตอน ผมเอาไปถ่ายแล้วกัน